ผมเชื่อว่าน่าจะมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่มองว่าโอ้ยเมื่อวานไม่สมควรจะชนะ 1 แต้มเนี่ยโอเคหนืด เยอร์เกน คล็อปป์นั้นพูดหลังเกมแล้วนะครับว่า 4 เกมรวดที่ชนะมาเนี่ยเขาก็ไม่คิดนะครับว่าลูกทีมจะชนะ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์เช่นล่าสุดก็คือปรากฏการณ์การยิงของดาร์วิน นูนเญซในนาทีที่ 90+9 กักโปหลายๆคนอาจจะไปว่าเขาเล่นหลายตำแหน่งจนงง หรือว่าดีอาร์สเหมือนเดิมใช้โอกาสเปลือง อย่าไปโทษผู้เล่นเลยนะครับแม้แต่คนเดียว น้องนุ่น หรือจะเรียกน้องนูน ดาร์วิน นูนเญซลงมาเนี่ยลงมาเปลี่ยนเกมนี่คือทำให้ทีมชนะได้ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Deep Red Talk นะครับเรื่องแดงเข้มข้นสำหรับสายลึกลิเวอร์พูลนะครับวันนี้กลับมานะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลบุกไปซิตี้กราวด์นะครับเอาชนะ Nottingham Forest ไปได้1-0นะครับช่องว่าง ยังรักษาไว้ที่ 4 คะแนนนะครับก่อนที่แมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลจะลงทำการแข่งขันนะครับนั่นก็หมายความว่าลิเวอร์พูลครับก็ยังคงเป็นจ่าฝูงไปจนกระทั่งถึงสัปดาห์หน้าก่อนเกมสำคัญนะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ประเด็นในวันนี้ครับที่ผมอยากจะเริ่มก่อนเลยนะครับนั่นก็คือว่าเพื่อนๆผมเชื่อว่าน่าจะมีจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่มองว่าโอ้ยเมื่อวานลิเวอร์พูลครับเล่นอาจจะไม่สมควรจะชนะ1แต้มเนี่ยโอเค แล้วนะครับเล่นไม่ดีนะครับหนืดนะครับพลังไม่เยอะนะครับผมเองก็พูดนะครับว่า intensity นะครับนั่นก็คือเรื่องของความเข้มข้น นะครับขาดหายพลังมันไม่มีสปีดมันไม่ได้ซึ่งมันเป็น DNA เป็นเอกลักษณ์นะครับของลิเวอร์พูลของเยอร์เกน คล็อปป์นะครับหายไปนะครับหลายๆคนก็คงจะนึกหรือว่าแอบคิดนะครับหรือบ่นออกมานะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมอยากจะให้มองในแบบนี้นะครับ เยอร์เกน คล็อปป์นั้นพูดหลังเกมแล้วนะครับว่า 4 เกมรวดที่ชนะมาเนี่ยนะครับในรอบ 9 วันหลังนะครับตั้งแต่ประมาณช่วงปลายเดือน กุมภาที่ผ่านมาจนกระทั่งเมื่อวานนี้2 มีนาคมเนี่ยนะครับเตะ 4 เกมด้วยกันนะครับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกกับลูตันนัดชิง กับเชลซีในคาราบาวคัพนะครับแล้วก็ในส่วนของ FA คัพเจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็มาเกมนี้ครับคล็อปยังงงเลยนะครับว่าชนะไปได้ยังไงตั้ง 4 นัดรวดแบบนี้เขาก็ไม่คิดนะครับว่าลูกทีมจะชนะ แล้วก็สร้างปรากฏการณ์เช่นล่าสุดก็คือปรากฏการณ์การยิงของดาร์วินนูนเยสในนาทีที่ 90 บวก 9 นะครับก็ไม่คิดว่าจะทำได้ขนาดนั้นนะครับประเด็นที่ไม่คิดว่าจะทำได้นี่ไม่ได้บอกว่าทีมนั้นเล่นแบบไม่มีความสามารถหรือว่า ไม่ได้เล่นได้ดีที่จะชนะหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่องบาดเจ็บนะครับของเรานะครับมันเยอะมากจริงๆนะครับถ้าจำกันไม่ผิดนะครับพีคที่สุดเลยก็คือภาพที่เห็นทางด้านของวาตารุเอนโดเนี่ยนะครับใส่ รองเท้าแล้วกันเรียกว่ารองเท้าที่พยุงข้อเท้าเอาไว้หลังจากจบคาราบาวครับอันนั้นคือคนที่ 14 แล้วนะครับตามหลังกราเฟนเบิร์กซึ่งก็ถูกหามออกจากสนามคือคนที่ 14 ซึ่งเราเห็น ว่ามีอาการแล้วก็มีข่าว ในเรื่องของการบาดเจ็บนะครับทีนี้ครับมันก็ค่อยๆไล่มาถัดจากเกมนั้นเจอเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็มาเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับนอกเหนือจากเรื่องบาดเจ็บนะครับเตะ 4 นัดใน 9 วันก็เฉลี่ยแทบจะวันเว้นวัน 2 วัน 3 วันเตะนัดหนึ่งเนี่ยมันหนักมากกับฟุตบอลอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาในเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยมันยิ่งหนักก็เลยนำมาสู่ในมุมที่ว่า เป็นภาพที่เราได้เห็นเมื่อวานนี้มันจะต้องมีสักนัดหนึ่งแหละที่มันไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วก็สุดท้ายคล็อปเองก็ยอมรับว่า มันสุดยอดจริงๆนะครับที่ทำได้ในเกมนี้อันเป็นนัดที่4นะครับผมเลยอยากจะบอกว่าเพื่อนๆควรจะมองที่ปลายทางก็คือเมื่อวานนี้มากกว่าจะมองว่าเฮ้ยทำไมเล่นได้แค่นี้ทำไมมันบุกแล้วมันโน่นนี่นั่นนะครับอย่าไปโทษผู้เล่นเลยนะครับ แม้แต่คนเดียวนะครับกักโปหลายๆคนอาจจะนิดนึงกับบทบาท false nine นะครับอาจจะไปว่าเขาเล่นหลายตำแหน่งจนงงจนลืมสัญชาตญาณการยิงหรือว่าดีอาร์สเหมือนเดิมใช้โอกาสเปลือง หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ต้องมองนะครับว่าคนเหล่านี้ก็คือเสียสละในการเล่นแล้วก็ รักษาร่างกายเอาไว้ได้นะครับไม่นับคนอย่างโจโกเมสครับเริ่มเล่นเป็นเบอร์ 6 พอประมาณ 60 นาที ไปเป็นแบ็กซ้ายนะครับ พอหลังจากคือแบ็กซ้ายคือพอทางด้านของโรเบิร์ตสันนั้นออกนะครับพอหลังจากนั้นซิมิกาเข้าย้ายมาเป็นแบ็กขวาเกมนึงเล่นตั้ง3ตำแหน่งมันบ้าไปแล้วนะครับคือนี่มันคือตัวอย่าง ของทีมซึ่ง สถานการณ์มันพาไปแล้วก็แต่ว่ามันต้องเอาอยู่นะครับผมคุยไว้ในคลิปตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับมานานแล้วนะครับก่อนที่คล็อปจะมีข่าวว่าจะจากทีมไปด้วยซ้ำไปในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยว่าเฮ้ย4ถ้วยยังไงคือเอาหมด นะครับก็คือเอาหมดนี่แปลว่าทำเต็มที่นะครับเกมเมื่อวานนี้ก็เห็นว่าคล็อปนั้นก็ใช้หน้าตักที่มี ในการเล่นเช่นเดียวกันนะครับและตัวผู้เล่นก็เต็มที่ตามบทบาทของพวกเขาเนี่ยเช่นเดียวกันนะครับมันแปลความว่ายังไงครับแปลความว่า ผมเชื่อว่าคล็อปก็พยายามจะใช้ นักเตะที่มีอยู่ทั้งเยาวชนแล้วก็อาจจะชุดที่คิดว่าดีที่สุดเนี่ยเล่นไปก่อนนะครับเมื่อวานนี้ก่อนเกมพอเราเห็นรายชื่อสำรองยังเฮ้ย มีรอยยิ้มบ้างนะครับวาตารุเอนโดกลับมานะครับโดมินิกโซบอสไลกลับมาแล้วก็ดาวินนูนเยส กลับมาอยู่บนม้านั่งสำรองนะครับคล็อปไม่จำเป็นก็คงไม่อยากจะใช้นะครับแต่ว่าพอเลยไปเรื่อยๆเนี่ย 60-70 นาทีเนี่ยเริ่มจะต้องทยอยเปลี่ยนตัวผู้เล่นเหล่านี้ลงมาแล้วแล้วก็สุดท้ายเราจบเกมด้วยการมี3มิดฟิลด์ท็อปของทีมนั่นก็คือเอนโดโซบอสไลแล้วก็แม็กอลิสเตอร์แล้วก็มีดาวินนูนเยสเนี่ยเป็นหน้าเป้าเป็นหัวหอก ร่วมกับเจเดนแดนด้วยซ้ำไปก็คือเหมือนกับมีหอกลงไปเนี่ย2ตัวในตอนท้ายเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นอะไรครับให้เห็นว่าเฮ้ย ตัวมีเท่านี้เราก็พยายามที่จะเล่นไปก่อน ขณะเดียวกันครับเรามีทั้งเกมยูโรปาลีกกลางสัปดาห์หน้าต้องไปเยือนสปาร์ตาปรากนะครับ แข็งนะครับเป็นเพราะว่าเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วสุดสัปดาห์ก็ต้องไปเจอแมนซิตี้อีกนะครับดังนั้นครับการอันนี้ก็ยังอาจจะมีโมซาร่าซึ่งเตรียมที่จะ comeback ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการวางแผนแต่ยังไงเนี่ยเราต้องรอดเกมเมื่อวานนี้กับฟอเรสซึ่งเป็นเกมที่4ติดต่อกันในรอบอย่างที่ผมบอกไม่ถึง10วันก็คือ9วันให้ได้ไปก่อนแต่มันจะรอดอย่างไรครับมันก็รอดแบบเมื่อวานเนี่ยนะครับคืออาจจะมีเรื่องของ เราใช้คำว่าจังหวะโชคหรือว่าพูดหล่อๆคือทีมจะเป็นแชมป์มันต้องแบบนี้มันอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า ภาษาอังกฤษมันต้องใช้คำประมาณว่าลิเวอร์พูลคือต้อง dig deep คือขุดลงไปลึกมากๆขุดอะไรก็แล้วแต่ขุดฟอร์มขุดเพื่อที่จะไปเจอ รากไปเจอผลไม้ไปเจอก็คือต้องทำงานหนักมากๆนะครับในการที่กว่าจะได้3คะแนนมาเมื่อวานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3คะแนนเมื่อวานในช่วงต่อเวลาแบบ injury time อย่างเงี้ยนะครับลิเวอร์พูลก็คือขึ้นอันดับหนึ่งแหละนะครับทีมที่ได้แต้มในช่วงทดเวลาบาดเจ็บคือ6คะแนนมากที่สุดมากกว่าอันดับ2เช่นอาร์เซนอลซึ่งได้4คะแนนนะครับแล้วลิเวอร์พูลก็คือทำสถิติเป็นทีมที่เรียกว่า ก่อนหน้านี้นะครับก็คือ come from behind ถูกนำก่อนแล้วแซงกลับมาชนะ อะไรประมาณนั้นก็คือ แต่ว่าที่ผมจะพูดก็คือว่ามันแสดงให้เห็นถึงว่าลิเวอร์พูล พวกเราเหมือนที่เราพูดกันตลอดครับว่ามันอะไรมันยากมันไม่ง่ายเลยมันต้องแบบที่ผมใช้คำ dig deep มันต้องโอ้โหขุดกันถึงรากถึงโคนกว่าที่จะแบบ ได้เห็นดอกออกผลหรือว่าต้นไม้จะโตหรือว่าจะชนะหรือว่าจะประสบความสำเร็จ อันนี้มันคือลิเวอร์พูลจริงๆนะครับ ในซีซั่นนี้แล้วจริงๆในยุคของคล็อปก็ว่าได้ก็คือมันคือทีมเราคือทีมที่ทำงานหนักจริงๆนะครับทำงานหนักหมายว่าเมื่อวานขาเขออาจจะ ไม่ไหวแล้วก็ตามนะครับ ผมเขียนไว้ในเพจนะครับไข่มุกดำนั่นก็คือว่าเอ้ยพอไม่มีพลังไม่มี intensity เนี่ย สิ่งที่มันเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของพลังในเรื่องของ intensity ในเรื่องของ speed ในเรื่องของมิติการเล่นที่แตกต่างก็คือจังหวะที่ดาร์วินนูนเยสนั้นลงมาปุ๊บมันเหมือนกับมีพลังมีตัวเร่งกระตุ้นให้ทีมเป็นคัดอะไรนะครับมีการวิ่งหลังลายมีความปลุดปลาดนะครับมีสีสันอะไรก็แล้วแต่นั่นแหละคือสิ่งที่มันขาดหายไปนูนเยสคือไม่ได้เล่นมานานและหลายเกมแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาลงมาเหมือนกับฉีดยาเข้าไปนะครับหรือ เจเดนแดนส์เนี่ยที่ไปฟาวโกของฟอเรสจนกระทั่งถึงมันต้องต่อเวลาไป8นาทีเนี่ยเพราะว่าเจ็บอยู่นานเนี่ยคือลงไปก็คือ ถูกดึงเกือบจะได้จุดโทษแล้วก็ไปปะทะกับ ในจังหวะนั้นกับผู้รักษาประตูซึ่งแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยมันคือเขาบู๊มีพลังไงใส่พลังเข้าไปใส่ความคึกคักนะครับในทีมที่มันแบบมันเร่งไม่ขึ้นนะครับมันเร่งไม่ขึ้นแต่ว่าพออย่างเงี้ยอย่าง2คนนี้ขึ้นไปมันเห็นจริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้เรามีผู้เล่นในสไตล์นี้อยู่ในทีมเช่นโรเบิร์ตสันเมื่อวานนี้โรเบิร์ตสันก็คือแบบ คือวิ่งนะทำท่าคึกคักแต่หน้ามันไม่ได้แล้วก็พลังมันไม่ถึงหรือแม้แต่คอนเนอร์แบรดลีย์เองนะครับ ก็รู้สึกว่าเล่นได้ดีก็จริงในเกมรับในภาพรวมของทีมแต่ว่าพลังหรือลูกที่แบบว่า หวือหวาเนี่ยมันน้อยกว่าอาจจะเกมก่อนหน้านี้นะครับคล็อปก็ต้องใช้ผู้เล่นอย่างบ๊อบบี้คลาร์กนะครับภาษาอังกฤษคือเป็น full debut ก็คือว่าได้ประเดิมตัวจริงเป็นครั้งแรก นะครับในพรีเมียร์ลีกนะครับของตัวเองลงมา 5 นาทีแรกแต่ลอดดากมีลูกยิงโค้งเหมือน ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับปั่นโค้งๆข้ามคานแล้วก็ยิงเลียดถูกสกัดออกเฮ้ยก็ถือว่าหวือหวาแต่ว่าคลาร์กเนี่ยนะครับในบรรดาตัวดาวรุ่ง Academy เนี่ยคลาร์กคือเบอร์หนึ่งนะครับที่ทุกคนนั้นจับจ้องหมายหัวจับไว้ก่อนแบรดลีย์จับไว้ก่อนเจมส์แมคคอนเนลจับไว้ก่อนหลายๆคนว่าอันเนี้ยคือมาแน่เมื่อวานเขาก็แสดงให้เห็นความกล้าหรือเทคนิคทักษะอะไรแต่ว่าผมมองว่าคลาร์กก็ยังไม่ใช่ตัวผู้เล่นสไตล์ที่แบบว่าเป็น dynamic เป็นพลังเป็นแบบว่า box to box แบบแข็งแรงจริงๆเขาทำได้นะครับแต่ว่าเทคนิคทักษะคือเขาดีมากนะครับก็จะอาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับของตัวผู้เล่นเป็นทางเลือกแต่โดยรวมแล้วก็คือครอปก็พยายามที่จะจับตัวผู้เล่นเพื่อที่จะต่อสู้ในนัดนี้นะครับอันนี้คือประเด็นที่1ที่ผมพยายามจะเคลียร์ก่อนนะครับว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งบ่นว่าแบบมันเล่นอะไรวะเล่นแบบนี้ก็ควรได้1แต้มเล่นแบบนี้ชนะโชคดีเล่นแบบนี้เฮ้ยเราต้องมองที่ สถานการณ์โดยรวมว่า เราเจออะไรกันมาบ้างนะครับอย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้นะครับอันนี้คือข้อแรกประเด็นแรกในวันนี้นะครับ มากันที่ในมุมที่2นะครับ เกมแบบนี้นะครับไม่ว่าเฉพาะกับลิเวอร์พูลเป็นเกมฟุตบอลทั่วไปอะไรก็แล้วแต่ครับมันเป็นเกมที่ภาษาฟุตบอลก็เรียกว่ามันต้องการจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนเช่นอะไร คู่แข่งอาจจะโดนใบเหลืองใบแดงหรือว่าเราอาจจะได้ประตูจาก อะไรก็ไม่รู้เช่น corner ฟรีคิกเข้าไป ปุ๊บเนี่ยมัน เขาเรียกอะไรมันจะสวิงพลังกระแส หรือว่า เรื่องราวสถานการณ์ในสนามมันจะสวิงมันอาจจะเปลี่ยนเกมมันอาจจะเปลี่ยนนะครับได้เมื่อวานนี้ลิเวอร์พูลพยายามเหลือเกินนะครับพยายามนี่คืออะไร ครองบอลลงไปดูสถิติครับ70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะเอาอย่างเงี้ยนะครับ โอกาสยิง 22 หนก็ไม่ได้แย่นะครับ expected goal เกือบเกือบ2ก็ โอเคนะครับแต่ยิงได้1นะครับแต่สุดท้ายครับลองมาดูที่ยิงเข้ากรอบหรือ shot on target เนี่ย ครึ่งแรก 0 ครึ่งหลังมีอีก 2 ก็แปลว่า 22 ครั้งยิงเข้ากรอบแค่ 2 หนแล้วได้มัน 1 ประตูมันก็สมควรแล้วอันนี้คือสถิตินะครับโอเคครองบอลอะไรผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมแบบนี้นะครับ ก็หลับตานึกได้แหละว่าก็คงจะครองบอล square บอลไปมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับกว่าจะหาโอกาสยิงได้แล้วก็ไม่ค่อยเข้ากรอบยิงแล้วก็ไม่นิ่งผ่านไปเฉวียดมานะครับ มันก็เลยต้องการ อะไรที่มาสร้างจุดเปลี่ยนและอย่างที่ผมบอกครับ น้องนุ่นหรือจะเรียกน้องนูนนะครับดาร์วินนูนเยสลงมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆถึงจุดนี้ ลองไปพลิกสถิติดูนะครับว่านูนเยสซีซั่นนี้มีสถิติอะไรแล้วบ้างแต่ผมจะพูดเรื่องราวเหล่านี้ต่อไปก่อนลงมาอย่างที่ผมบอกครับโน่นนี่นั่นแล้วก็สามารถที่จะยิงประตูโหม่งประตูได้นะครับการโหม่งประตูในลูกนี้โอเคเนี่ยแหละก็คือ ลงมาเปลี่ยนเกมนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดในประเด็นแรกคือสร้างความหวือหวา เป็นอีกมิติหนึ่งแล้ว เปลี่ยนเกมนี่คือทำให้ทีมชนะได้ ขึ้นมาเลยนะครับ เวลาที่เขาจะให้ Man of the Match นะครับเขาจะให้จากจุดนี้แม้ว่าจะลงมาทีหลัง ผมว่าเมื่อวานนี้นูนเยสน่าจะได้เป็น Man of the Match เพราะว่าอะไร เพราะว่าฟีฟ่าเองหรือ UEFA เองเนี่ยเขาจะใช้คำว่าใครเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเกมเนี่ยมากที่สุดนะครับและอย่างที่ผมได้เรียนไว้แม้ลงมาแป๊บเดียวแต่ว่าเฮ้ยมันมีความต่าง ความต่างนั้นยังสร้างเป็นประตูซึ่งแบ่งระหว่าง ผลเสมอกับผลชนะได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเราไม่ต้องดูลูกเกมโดยรวมเลยครับว่าโอ้โหฟานไดสุดยอดนะครับดวล1ต่อ1หรือเคเลเฮอร์ก็น่าจะเป็นคนที่มีสิทธิ์ได้ Man of the Match เพราะว่า 1v1 หรือว่ามีลูกเซฟที่มหัศจรรย์นะครับโดยเฉพาะจากอีลังกาซึ่งหลุดเดี่ยวไปเนี่ยเซฟไว้ได้เนี่ยนะครับก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นยังอยู่ในเกมจนกระทั่งถึงได้ประตูชัยอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะบอกว่า นูนเยสสร้างความแตกต่างตรงนั้น ทีนี้ลองไปดูภาพช้านั้นดีๆนะครับ มันเกิดจากจังหวะที่ลิเวอร์พูลนั้นได้corner ในช่วงท้ายแล้ว แล้วก็ บอลนั้นก็ กระเด็นกระดอนนิดหน่อยนะครับ อาจจะเริ่มไม่รู้จะตัดจากตรงไหนดีซิมิกาสยิงไปติดนะครับ แล้วก็ วาตารุเอนโดช่วยไล่บอล แล้วก่อนที่บอลนั้นจะไปหยุดเหนือกรอบเขตโทษบริเวณ half space ทางฝั่งขวา ที่ทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นได้บอล ถ้าเป็นคนอื่นๆอาจจะถ่ายออกด้านกว้าง หรือว่าเล่นจังหวะเดียวแต่แม็กอลิสเตอร์พยายามจะขืนเอาไว้ 1-2 จังหวะ แล้วก็หมุนกลับมาวนเปิดด้วยเท้าซ้ายนะครับ ไปให้ทางด้านของนูนเยส ซึ่งก่อนที่จะเปิดเนี่ยนูนเยสจะมีจังหวะที่เหมือนกับว่า ขยับเข้ามา อาจจะ1ก้าวหรือครึ่งก้าวเพื่อที่จะไม่ให้ออฟไซด์ขยับปุ๊บแล้วก็เคลื่อนไปข้างหน้า ขยับเข้ามาก่อนนะครับ แล้วก็เคลื่อนไปหม่งนะครับ เคลื่อนเข้าหาประตูไปหม่ง เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการออฟไซด์นะครับ แล้วก็ บังเอิญว่าคนประกบก็คือเบอร์ 7เนโกวิลเลียมอดีตเด็กลิเวอร์พูลเก่า ซึ่งตัวเล็กกว่าก็เลยชนะแล้วก็หม่งเข้าประตูไปนะครับอ่ะมาเฉลยนะครับนูนเยสเนี่ยยิงไปแล้ว 10 ประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับ 14 ประตูในทุกถ้วย 11 แอสซิสต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในประตูของลิเวอร์พูลครับนูนเยสนั้นมีส่วนร่วมไปแล้ว 25 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับในทุกรายการนะครับ โดยที่ อย่างที่เห็นนะครับ เกมหนึ่งมียิงชนเสาชนคานไป 4 หน ถ้าไม่ได้โน่นนี่นั่นเนี่ยมันจะไปขนาดไหน แต่ว่าอย่างที่เห็นครับเขาลงมาเขาสร้างโอกาสได้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ก็คงต้อง เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ต่อไป แล้วเราก็ได้เห็นพัฒนาการแล้วครับว่านูนเยสก็ไม่ได้มีแต่หลังเท้านะมีลูกแปให้เห็นแล้ว มีลูกโหม่ง มีลูกอะไรต่างๆที่ลูกชิปวันก่อนนะครับ ก็เยอะแยะอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้ก็คงจะต้องพูดนะครับว่า นูนเยสเหมือนจะกลับมาทันเวลาพอดีกับเกมสำคัญในช่วงประมาณ 10 นัด 11 นัดที่เหลือในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ โอเคนะครับ FA คัพอาจจะเหลืออีก 2 แล้วก็ยูโรปาลีกเราเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ในม้านั่งสำรองก็เห็นแล้วนะครับ เริ่ม โซบอสไลกลับมาเอนโดเริ่มฟื้นนะครับ รอซาร่ามาเพื่อที่จะประคองไปขณะที่เกมรับเนี่ยลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นแล้วก็ลงตัวแล้วก็ดีมากๆอยู่แล้วในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไปลุ้นที่ในส่วนของเกมรุกกันนะครับ อันนั้นก็คือถือว่าเป็นมุมที่ผมอยากจะพูดถึงนูนเยสพูดถึง 1 คน ฟุตบอลไม่ใช่เฉพาะลิเวอร์พูลครับในหลาย ๆ ทีมก็คือคนหนึ่งบางทีมันสามารถที่จะสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้นได้นะครับลิเวอร์พูลอาจจะจังหวะนะครับพอดีที่เกมนี้นูนเยสก็กลับมาอยู่มานั่งสำรองพอดีด้วยอะไรแบบนั้นก็ได้นะครับนั่นก็คือภาพรวมๆทั้งหมดในเกมนี้นะครับที่ผมได้หยิบยกมาฝากกัน แล้วก็สุดท้ายก็นำไปสู่จุดที่เรียกว่าลิเวอร์พูลยังยืนหนึ่งบนตารางได้นะครับ ก็เหลืออีก 11 เกมนะครับ เรายังนำอยู่แล้วก็ สร้างความกดดันให้ทั้งแมนซิตี้ในคืนนี้4ทุ่มครึ่งที่จะเจอกับแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลในเกม Monday Night ต่อไปนะครับ ก็ลุ้นแล้วก็ติดตามกันได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ กับคลิปของเรา Deep Red Talk นะครับ อาจจะพูดถึงเรื่องแมวในต้นรายการ อาจจะพูดถึงโต๊ะใหม่เวทฉากใหม่นะครับ ของรายการก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม 3 ช่องทางหลักๆครับ YouTube แห่งนี้ Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok ของไข่มุก鼩นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็เตรียมพบกับรายการใหม่ๆ ที่จะเตรียมที่จะเข้ามาได้ต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ